อคัจชิคันคันกนอะไอย้คันน่ันนอัจ้คันไปเที่ตาอุยัง่ะ้ไปเที่ยวไปดูตาจะไปใช้พงซื้อหนมให้ท่านหน่อยเออตึ๊บั่งไงนั่งไงนั่นไงเออเก่เก้งๆก่เออจะได้สบายปึ๊ เจ๋งว่ะเออเออเย็นเย็นเย็นนะเฮ้ยขอถัดกางเก้งลุวนเออยเออมันจะได้สบายคุณนเี่นะเกินเดียหน่อยเลยหน่อยนี่ๆมีมีคนมาหาบอกว่าชอบเออแดดอย่าเรียกอีกเกตเตอร์ ใครที่เกตเตอร์ยกมือใครที่เกตเตอร์ยกมือจับปูดำจับปูดำก็ยำปูนะจับีเกตเตอร์ยกมือที่ยกมือทต่อะไรบไากูยังงงอยู่เนี่ยมันแงเฉีมันจะพูดอยู่กับใครอยู่กับใครจะอีก

มาแล้วของเล่นมาแล้วอ๋อมาแล้วของเล่นแล้วทังเล่นเออไม่เอาของเล้เนี่ยไดยินเสียงหายคร้อเลย <พ uka> นอนอนหนุนอน,ออนอนกินเองงาน,นกินเองนอนกินเองหนี่นมเลยหออัหิวหิกินไม่เก<ค>่งมากเออถอถอไม่ต้องห่วงนนเลยอนไม่ต้องอ่นน่ย